Gear Set Breaking Point หรือว่า Gear Set บี พี นั้นมันได้ถูกผูกไว้กับ Year หก Season หนึ่ง ซึ่งถ้าดูจากคอนเซปต์ที่ทาง Developer ได้ทำออกมาตาม Gear Set Bonus ต่างๆ นั้น มันสามารถเลือกเล่นได้ สอง ทางนั่นคือในส่วนของ Sniper Rifle หรือ Rifle ธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าว่าทางฝั่งปืน Marksman Rifle เองนั้นเรามี Gear Set Hot Shot อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ Gear Set Bonus ที่เราได้กันทั้ง สอง ชิ้นและ สาม ชิ้นของทั้ง สอง Gear Set นั้น Gear Set Hot Shot มันจะให้ Damage กับ Marksman Rifle หรือว่า Sniper Rifle มากกว่า Gear Set บี พี เพราะฉะนั้นมันแปลว่าถ้าเราใส่ Gear Set บี พี เพื่อเอาไปเล่นปืน Sniper Rifle อย่างเดียวนั้น Damage เราจะลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับ Gear Set Hot Shot ในเรื่องทางฝั่งของการทำงานของ Gear Set บี พี เองนั้น มันก็สามารถเพิ่ม Damage ให้กับเราได้คล้ายๆกับ Gear Set Hot Shot ซึ่งเราจะต้องเก็บ Stack เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้จุดเด่นของ Gear Set บี พี นั่นก็คือ Stacks ที่เราสามารถเก็บได้สูงสุดนั้น มันจะขึ้นอยู่กับขนาดของ Magazine หรือว่า Magazine Size และวิธีการเก็บ Stacks ของ บี พี เองนั้นมันก็จะคล้ายๆกับ Strikers Battle Gear ตรงที่ว่าเราสามารถเก็บ Stack ได้ หนึ่ง Stack ต่อ หนึ่ง นัดที่เรายิงโดนศัตรู แต่ถ้าว่า หนึ่ง Stack ของ Gear Set บี พี นั้นมันจะให้ทั้ง Weapon Handling และ Weapon Damage ทางฝั่ง Weapon Handling มันให้เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง Stack และ Weapon Damage เพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง Stacks และถ้าเราใส่กระเป๋าของ Gear Set นี้มันจะมี Talent ชื่อว่า Point of Honor ซึ่งมันจะเพิ่ม Weapon Damage ให้เราจาก สี่เปอร์เซ็นต์เป็น หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเราดูในฝั่งของ Damage กับ Stacks และ Magazine Size เท่านั้น นั่นแปลว่าถ้าปืน Rifle ของเรามี Magazine Size อยู่ที่ สิบ นัด เราจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Bonus Damage ยี่สิบ นัด เราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเราใส่ Talent ในกระเป๋าเข้าไป Magazine สิบ นัดที่เรามี เราจะได้ Damage Boost ขึ้นมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าปืนกระบอกนั้นๆมี Magazine Size อยู่ที่ ยี่สิบ นัด เราจะได้ Bonus Damage เพิ่มขึ้นมาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง Damage ที่ได้เพิ่มตรงนี้นั้นเมื่อเราเอาปืน Rifle กระบอกอื่นที่สามารถใส่ Magazine Size ได้ค่อนข้างสูงยกอย่างเช่น เอ็ม เค สิบเจ็ด และ แอล วี โอ เอ ซี เองนั้น ทางฝั่งของ เอ็ม เค สิบเจ็ด เองนั้นมันจะได้ Damage เพิ่มมาสูงถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์และฝั่งของ แอล วี โอ เอ ซี มันได้ Damage เพิ่มขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออีก สาม เท่าตัวกันเลยทีเดียว ด้วยคอนเซปต์ของ Gear Set ที่มันสามารถเพิ่ม Damage ให้ปืน Rifle กับเราได้เยอะขนาดนี้นั้น มันถือว่าเป็นไอเดียที่ดีที่สามารถช่วยทำให้เราสามารถมีปืนอื่นๆ ที่สามารถเลือกเล่นได้และมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงเทียบเท่าปืน meta แต่ทว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ถึงแม้ว่าไอเดียเขาจะดี แต่ implementation หรือการนำเข้ามาใส่ในเกมนั้น มันยังไม่สอดคล้องตรงกับไอเดียที่เขามีในเรื่องของการเพิ่ม damage ให้กับปืน Rifle สำหรับซีซั่นนี้สำหรับการทดสอบตรงนี้มันเป็นการเปรียบเทียบกันกับประเภทของ damage ที่เรารู้จักกันดี ที่มาจาก Talent Vigilance ในกระเป๋าที่เราพูดกันไปค่อนข้างเยอะในหลาย ๆ วิดีโอรวมถึง Build Sniper และ Review Ninja Bike เอามาเปรียบเทียบกับ Damage ที่เราได้จาก Gear Set นี้ ซึ่งปืนที่เราจะใช้ในการทดสอบครั้งนี้ก็คือในส่วนของปืน Classic เอ็ม วัน เอ กระบอกนี้ทั้ง สอง แบบที่เราจะทดสอบกัน Rifle Damage ที่ เก้าจุดสี่ ที่เหลือตามหมด และในส่วนของ Talent มันคือ Talent Flatline แต่เราไม่ได้ใส่ Mod หรือ Pulse ศัตรู สิ่งที่สำคัญในการทดสอบและเปรียบเทียบ Damage ระหว่าง Brand Set และ Gear Set ในเกม Division ภาค สอง นี้นั้นนั่นคือในส่วนของ Critical Hit Damage ผมจะขออนุญาตคุมและล็อกไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพื่อความง่ายในการทดสอบ และเพื่อความเท่าเทียมระหว่าง Gear Set และ Brand Set และผลลัพธ์ของการทดสอบฝั่งของ Vigilance ที่เรามาใส่แทนกระเป๋าของ Gear Set นั้น เราจะได้ Damage อยู่ที่สองล้านสองหกเปอร์เซ็นต์ และทางฝั่งของ Gear Set เมื่อเราได้ buff มาแล้วนั้น damage ที่เราจะได้ออกมามันอยู่ที่สองล้านสอง สามปัดเศษ ด้วยกระสุนใน magazine สูงสุดเพียงแค่ สิบ นัด เราไม่ได้ใส่ magazine เพิ่มเข้าไป ทีนี้ถามว่าทำไม Talent Vigilance ที่ให้ damage กับเราเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สามารถทำ damage ได้สูงกว่า Talent ในกระเป๋า รวมถึง Gear Set Bonus สี่ ชิ้นของ Gear Set บี พี ที่มันให้ damage bonus เราอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าความแตกต่างมันจะอยู่เพียงแค่หลักหมื่น แต่เปอร์เซ็นต์มันต่างกันค่อนข้างเยอะ ระหว่างสอง Talent นี้ สาเหตุมันอยู่ที่วิธีการเอา buff ตรงนี้ไปคำนวณออกมาเป็นตัวเลข damage ที่เราได้ ทั้ง สอง อย่างนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันไปคำนวณที่ไหน เราต้อง data mine ออกมาจากตัวเกม แต่สิ่งที่เราเห็นชัดและพิสูจน์ได้เรียบร้อยแล้วในวิดีโอนี้ นั่นก็คือ buff สองตัวนี้มันเอาไปใช้คำนวณคนละที่กัน ผลลัพธ์ damage ออกมาเลยแตกต่างกันอย่างที่ได้เห็นกันไป ถ้าไอเดียของทาง developer ใน Year หก Season หนึ่ง นั้นเป็นการ buff damage ของปืน Rifle มาตามที่เขาเขียนมาใน Gear Set แบบนี้ buff ที่เราได้จาก Gear Set มันควรใช้เอาไปคำนวณในลักษณะคล้ายๆกันกับ Vigilance เพื่อที่จะเพิ่ม damage และเพิ่มการใช้งานของปืน Rifle หลายๆกระบอกหลายๆประเภทขึ้นมา และด้วย buff ตัวเลข damage ที่ค่อนข้างสูง แต่ผลลัพธ์ damage ที่เราได้ออกมาจริงๆน้อย มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมบอกไว้ตอนต้นว่าไอเดียและคอนเซปต์เขาดี แต่การนำเข้ามาใส่ในเกมนั้น มันไม่สอดคล้องในเรื่องของการ buff ปืน Rifle สำหรับ patch นี้ด้วย Gear Set บี พี เรื่องถัดมาที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นคือในส่วนของ buff ที่เขาให้มาเป็นสไตล์เวลา แทนที่จะเป็นสไตล์กระสุนใน magazine และในส่วนของวิธีการเก็บ stacks ทางฝั่งของการเก็บ stacks ถ้าเรามี buff ที่มันทำงานอยู่กับตัวเรา เราจะไม่สามารถเก็บ stack ด้วยกระสุนที่เรายิงโดนศัตรูได้ และทางฝั่งของเวลาของ buff เองนั้น เรามีเวลากับ buff นี้อยู่เพียงแค่ สิบ วินาที ซึ่งเราสามารถยืดได้อีก ห้า วินาที รวมเป็น สิบห้า วินาที ถ้าเราเลือกใส่ gear set ที่เสื้อ พร้อมกับ talent ที่ถูกผูกมาในนั้น นี่การทำงานของ buff ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ จริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในเกมอยู่แล้ว แต่ถ้าว่า buff สไตล์นี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่เอามาใส่ในปืนที่ยิงค่อนข้างช้า อย่างเช่นปืนไรเฟิลเขาจะไปใส่ในปืนกล ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็คือในส่วนของปืน Exotics เอ อาร์ Chameleon การที่เขาเอา buff สไตล์นี้มาใส่ใน gear set นี้นั้น มันแปลว่าเราจะต้องทำหนึ่งถึงสองอย่าง อย่างแรกนั่นคือ rate of fire เราต้องสูง ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วกับปืนไรเฟิลหรืออย่างที่ สอง เราจะต้อง reload ให้เร็ว ซึ่งอันนี้เราสามารถทำได้ด้วย weapon handling ซึ่งจริงๆ ในตัว gear set โบนัส สี่ ชิ้นมันก็ให้มาเช่นเดียวกันต่อ stack ที่เราสามารถเก็บได้ ซึ่งจำนวน weapon handling ที่เราจะได้จาก gear set โบนัส สี่ ชิ้นนั้นมันก็ไปขึ้นอยู่กับไซส์ของ magazine ในปืน rifle ที่เราเลือกใช้ ยิง magazine เยอะ แล้วเราเก็บ stack ได้เยอะ เราก็จะได้ weapon handling เพิ่มเยอะเช่นเดียวกัน โดยที่เราไม่ต้องใส่ stack เพิ่ม แต่ถ้าว่าปืน rifle ที่มี magazine capacity ค่อนข้างสูง หรือว่าจำนวนกระสุนใน magazine เยอะนั้น reload speed ของมันเองมันก็ต่ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องการให้ buff ตรงนี้แล้วมา scale กับจำนวน magazine ในเรื่องของ weapon handling เพื่อเพิ่ม reload speed เอามาแก้ไขหรือเรียกว่าเอามาแก้ขัดกับ buff style เอ อาร์ ที่มันไม่ควรจะมาอยู่ในปืน rifle ผมมองว่าจุดตรงนี้มันขัดกัน แล้วมันไม่มีความจำเป็น สิ่งที่เขาสามารถทำได้นั่นคือเปลี่ยนจากระยะเวลา buff ให้เป็นใน magazine ถัดไปเราได้โบนัส damage ทั้ง magazine นั้นๆจะดูสอดคล้องกับการใช้งานกับปืน rifle มากกว่า และจากทั้งหมดที่เราพูดมาในวิดีโอ ถ้าจะให้ผมแนะนำการใช้ Gear Set บี พี กับ Build Rifle ใน Year หก Season หนึ่ง นี้นั้น ผมก็จะขออนุญาตแนะนำให้ใส่ บี พี Gear Set เพียงแค่ สาม ชิ้น และอีก สาม ชิ้นเราไปใส่ Name Item หรือ Brand Set เอา ด้วยสาเหตุที่ว่า Damage ที่เขาให้มันยังไม่ถึง และในส่วนของสไตล์ของ buff มันไม่ควรมาอยู่ในปืน Rifle มันควรไปอยู่ในปืน Assault Rifle มากกว่า ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาสำหรับการใช้ บี พี Gear Set ใน Year หก Season หนึ่ง นี้นั้นมันจะออกมาเป็นเราใส่ Gear Set สาม ชิ้นอย่างที่ได้บอกไป และอีก สาม ชิ้นเป็น Brand Set ซึ่งในเคสนี้ผมได้ใส่มาเป็น The Gift ที่กระเป๋าพร้อม Talent Perfect Vigilance ในเสื้อใส่ Chain Killer เพราะต้องการ Perfect Headhunter ในส่วนของ Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทนที่จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในกระสุนแต่ละนัดที่เรายิงไปก่อนที่มันจะไปถึง cap และอันสุดท้ายก็แน่นอนครับในส่วนของ Fox Prayer Damage to Target Out Cover และ stat ทั้งหมดเป็น Headshot Damage เอาละครับจบเรียบร้อยแล้วสำหรับ Gear Set Breaking Point กับผมทาเคชิในวันนี้ไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวพบกับผมทาเคชิใหม่ในคราวหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเพียงนี้กราบสวัสดีครับ